ก่อนกลับบ้านวันนี้วันสุดท้ายคุณสามีเอา <laughs> สมศรีมาตัดตะไคร้คุณสามีเอาอาหารให้ป๋าแล้วก็สมศรีก็เอาอาหารให้ หมาสองตัวนี้ด้วยเนาะแล้วก็มาหาลุงเดช ลุงเดชก็ไปไหนมั่แกก็เอาอาหารให้ป๋าเจ้า ก็มาฟอน้ำ ชีวิตบ้านๆเนาะ เก็บความสุขกลับไปเดนมาร์ก <laughs> ถ้ามีทางความสุขมีทางความเหนื่อยอีสมศรี พอขามอ่ะคุณสามีก็ยังมาอยู่แกอยากมาเออมาก็มา ก็เลยปาแกมาเจ้าสมศรีก็ตัดตะไคร้ตัว ตัดตัดตะไคร้เสร็จแล้วเอาแค่นี้แหละไม่ต้องเอาหนักเจ้าประมาณสักโลนี่แหละ เอาใส่กระเป๋าไปตัว เพราะจะไปอยู่กรุงเทพสองสามคืนกันเนาะกวดตู้เย็นมันเต็ม เสร็จแล้วก็เลยมาปลูกต้นยางนาสักสาวต้นเจ้าเพราะว่า ซื้อมาแล้วเนาะ ซื้อแบบติมันมีเจียเห็ดเห็ดปออกละ <laughs> สมศรีมูจะไปปลูกตอนปลูกตรงไหนไงแต่อันซื้อมาตอนที่มาถึงแล้วนะ สั่งมันมา มันมีเจียเห็ดเห็ดปออกอะ สมศรีก็เลยพอดีแมคโครมาลงเสร็จแล้วเนาะวันนี้ว่าจะปะว่าจะปลูกเนี่ย พอเห็นเจียเห็ดมันออกแล้วเนาะเห็ดมันออกดอกแล้วก็เลยเอาไปปลูก เอาผลมาละไว้หลายวันแล้วไงก็เลยเอาไปเพื่อคุณสามีขุดหลุมเพื่อก็เลยปลูกซาวต้นนี่แหละจะลองพอว่ามันจะมีเห็ดแต้มแต่แต่เห็นเห็ดเห็ดมันก็ออกแล้วนะออกดอกน้อยๆ เห็ดเป็นห้องเห็ดอะไรอย่างเห็ดละโงกอะ เห็ดละโงกหรือว่าบ้านคนเหนือเป็นห้องเห็ดลมอีกอะ สมศรีก็หันมันออกแล้วเนาะก็เลย อูไปตัวเสียงซ่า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 นี่เสียงน้ำเด้อเพราะว่าอยู่ที่บ้านลุงเดชเนาะ เสียงน้ำตกมันก็เลยเสียงดังหน่อย สมศรีก็อู้ไปตัวนะ คุณสามีก็ขุดหลุมไป สมศรีเป็นคนปลูกเจ้า <laughs> ช่วยกัน จะลองพอว่าเห็ดมันจะออกออกไอ้เนี่ย คนละไม้ละมือเดี๋ยวก็เสร็จละเจ้า แล้วนะค่อยเจียม
เออแล้วเมื่อเนาะ
บ้าน เออ ขี่รถไปทางไหนก็ไม่สังเกต
แต่มันทาสี
มันทาสี
เออมันเอาสีธรรมชาติเนาะ
เออ ฮะ
ลองลองน้ำนี่ก็ปล่อยป่าได้กัน
เออ มันปล่อยมันได้เตี่ยมันต้องรอก่อนมันมาอยู่ ไปป้าตาย
เพราะแต่เฮ้อมันเป็นเปอะเป็นดินมันเชื่อว่าเป็นนั่นปูน
เออ
ปูนพุ่นได้ I don't have my gloves now.
Sorry, boy.
Have everything at house.
Hey, look you you hand.
No, they're okay.
Sure.
Yes.
ก่อนกลับบ้านออกกำลังกายขุดหลุมปลูกต้นไม้
I think I'm not going to work farm here this year, but yes,
<laughs>
wife had plans, lady boss.
We finish now.
Yeah. Good.